ตอนนี้พี่ทหารกำลังโยกย้าย นะไม่ว่าจะเป็นM100น้ำ โอ้ ใส่ในนามพระครูปลัดมานพวรรณวทีสมัยโต ได้ บอกบุญเนาะ ขอให้ทำบุญ มาติกาบางสกุลให้แก่ทหารกล้า ที่ประจำการอยู่บนปราสาทตาควายไม่ว่าจะเป็นทหารไทย และกัมพูชา นะครับให้เห็นบรรยากาศสดๆ ตอนเราไลฟ์สดไม่ได้ไม่มีสัญญาณ ตอนนี้กำลัง ตำส้มตำเนาะ เลี้ยงเพล ถวายเพลพระ นะครับนี้เจ้าคณะตำบลหลายรูป พระคุณเจ้านะครับ โอ้ขอบพระคุณอย่างสูงเนอะที่เมตตานะครับ ขอบพระคุณทุกรูปเลย ไม่ใช่เป็นภาระเป็นเกียรติกับผมมากเลยครับผมนี่พระอธิการบัญญัติในรูปนี้ ในหัวใจเสมอเนาะ เนี่ยเจ้าที่การ นัดนะเป็นพลังสำคัญนะ
พูดไม่ก็ได้
ไม่ถึงมั้ง ฮัลโหล นะขอบคุณนะครับที่ให้เกียรติ
อาจารย์ต้องหันไปทาง
นะพระคุณเจ้า นี่เจ้าอาวาสวัดศิลาราม เจ้าวาดวัดตะโตมพระพันปีเนาะ ชื่อพระครูอะไรสมมติไปเจอพระครู วิพัฒน์ สิริวัฒน์ โอ้นี่รับพระครูดิมาให้เกียรติพระครูปลัดกับเจ้าคณะตำบลเนาะเธอเป็นเกียรติอย่างมาก นะครับ ครับ
สุกิจพัฒนากร
พระครูสุกิจพัฒนากรเนาะ ให้เกียรติผมและอาจารย์นัดอย่าง
บึงเจริญ
เจ้าคณะตำบลบึงเจริญขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ ผมอยากได้เห็นภาพบรรยากาศแบบนี้ บางครั้งเนาะ เอาแบบนี้ต่อยอดดีกว่าเนาะทำบุญต่อก่อบุญเพิ่มเสริมบุญใหม่เนาะ นี่อากาลิโกกำเนิดใหม่วันนั้นพาไปไพศาล ด้วยกันเขานิมนต์ผมไปเจริญพุทธมนต์อยู่วันนั้นเนาะ แต่เขาให้เกียรติผมนะไม่มีตำแหน่งเขาให้เกียรตินะ แต่เป็นบางตรงที่โอเสียงานเขาโอ้ระดับผมเสียงานบ่ขึ้นสวดซื่อๆเสียงานบ่เนาะ
ที่มาอีกองค์หนึ่งหรือสองที่ว่าจะกำลังเดินมา
มาสองรูป
สองรูป
เจ้าวาดวัดอะไรนะ
เป็น16รูป
บ้านหลักฉันเพลครับโอเค
เขาลบฉันเพลออกแล้วเป็นบ้านวัดบ้านหลัก
บ้านหลักฉันเพลไม่มีชั้นเช้าเลยเนาะ
อยู่ทางประคนชัย
บ้านหลักชั้นเช้ามั้ง
แต่เป็นหมู่บ้านนี่จะมีหมู่บ้านฉันเพลอยู่
ครับโอ้นี่ท่านเลขาแต่ท่านเลขา เมื่อกี้ไม่เห็นเลยเข้ากรรมอยู่สาย46
ครับผมติดงาน
นี่ครับ
หลวงพ่อเอี่ยมมาช่วย
โอ้ครับครับ
เจริญ
<coughs> นี่สายบุญมาจาก อันนี้ เอาว่านี่สายที่ 16 เนาะ ดีใจ ดีใจหลายเลยโยมเนาะ
อาจารย์บอกว่าขากลับอาจารย์สิพาไปเลี้ยง
เนาะ เลี้ยงไม่เป็นไรเนาะ
ร้านไหนอาจารย์
ฮะ
เลี้ยงร้านไหน
จักแล้ว
เลี้ยงร้านไหน ข้าวนอกบ้าน ได้กินข้าวนอกบ้านเด้อาจารย์
ดีใจเด้ที่พระท่านมาหลายรูปนะ มีแต่พระใหญ่มาเลย ดีใจ ดีใจเนาะ ไม่ใช่ภาระนะ บางคนโอ้พระเยอะแท้ มีแต่พระใหญ่มา แต่มาจัดเต็ม เพราะไม่ใช่เงินอาตมา เงินสายบุญ ไม่ว่าจะเป็นโยมอาริรัตน์ รับตัน โอนมา 3,000 บาท โยมบ้านกรวด เกเก๊กเกเงียวก็ 2,000 และคุณกุ้งชัชดาวัน อดุลพดุงศักดิ์ 1,000 บาท แล้วก็บ้านกระโดน กระโดน 3,000 กว่าบาท และบ้านบ้านตะอีก็
สายบุญอาจารย์เนาะ
1,100 ก็พอได้ถวายพระหมดเลย ที่เหลือก็เป็นค่าน้ำมันรถท่านไป
จะไปทางไหนอีกอาจารย์ สายบุญต่อ
บ่ ไม่ไปแล้วโยม มันบางครั้งเราต้องบรรยะบรรยัง
ดีใจหลายอาจารย์ มาขนาดนี้ก็ดี
เนาะ เดี๋ยวอาตมาไม่คาดฝันว่าคนจะมาขนาดนี้โยมเนาะ เป็นเรื่องจริงนะโยม ทำไมพระมาเยอะ
ตั้งใจ
โอ้โห สุดยอดนะ อาตมาไม่คิด อาตมาคิดว่าอย่างมากก็สามคันรถ แต่ทำไมมันถึง
เป็นอานิสงส์ค่ะ
อานิสงส์เนาะ
ค่ะ มีบุญร่วม
แค่นี้ไม่รวยไม่เป็นไรเนาะ
จ้า
ชีวิตไม่รวยไม่เป็นไร ขอให้มีคนช่วย มีคนอุปถัมภ์พระครูปลัดก็บุญแล้ว ใช่ไหมโยม เรื่องรวยไม่ใช่ปัญหา นี่พี่ทหารก็ดีใจดิ ใช่ไหม เออเนาะ อ๋อ เดี๋ยว อย่างน้อยเดี๋ยวโยม เดี๋ยวให้พระให้พรก่อน ครับ เดี๋ยวจะให้ทหารมาจะบันทึกภาพอีกครั้งหนึ่ง โอ้ ดีใจ โอ้ สุดยอดเลย เขาเรียกว่าเจดีย์อะไรโยม อนุสาวรีย์อะไรนะ
พิทักษ์ไทยครับ
อนุสาวรีย์พิทักษ์ไทยเด้อ นี่ เดี๋ยวต้อง ครับ นี่พี่ทหารก็ให้ข้อมูลอนุสาวรีย์พิทักษ์ไทยอยู่บนปราสาทตาควาย อำเภอ
อำเภอบักไดครับ
ตำบลบักได อำเภอพนม
อำเภอพนมดงรัก ตำบลบักได
เออ อำเภอพนมดงรัก ตำบลบักได จังหวัดสุรินทร์เนาะ
ครับ
นี่ เดี๋ยวจะขึ้นไปบนปราสาทอีกครั้งหนึ่งนะ